เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับนะฮะเราจะนำรถดีๆนะฮะคุณภาพครับๆแน่นๆนะฮะมานำเสนอนะฮะในราคาเบาๆนะครับ ที่จับต้องได้นะครับ มาเลยครับ ก่อนที่พายุมันจะมาถึงตัวผมนะฮะ <laughs> เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับ มาพบกับนางฟ้าคันนี้ครับ เป็นรถยนต์ NISSAN SUNNY NEO นะครับ 1,600 ซีซีครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับ รถพี่ชายผมเองนะครับ เอามาฝากขายครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับผม สุดยอดมากเลยนะครับคันนี้ Sunny Neo คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว GL นะครับผมนะฮะสวยกริบกริบสวยกริบกริบสภาพนางฟ้าเลยนะครับนะฮะคันนี้นี่เป็นปี 2001 ครับ หรือ 2544 ครับผม ชมได้เลยนะครับ สีสันนี่ใหม่ๆ สดๆ เลยนะฮะ ในช่วงกลางๆ ปีที่ผ่านมานี่ จ่ายเงินไป 30,000 กว่าเลยนะครับทำสีใหม่หมดทั้งคันนะครับผม รวมทั้งระบบช่วงล่างยกเซตเลยนะฮะ รถสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ใครได้ไปนี่บอกได้เลยครับ เกินคุ้มเลยนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรสักบาท ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รถตัวถังสวยงามเดิมๆครับผม ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ มีชนรับคืนเลยนะครับ สวยงามบางๆเดิมๆนะครับ สีสันสวยเงาๆเลยนะฮะ สีน้ำเงินเข้มครับผม Midnight Blue นะครับ ตัวนี้ สีสวยสีนี้หายากนะครับ ในช่วงเวลา เย็นๆค่ำๆนี่จะเห็นเป็นสีดำๆทึบๆเลยโอ้โหสวยมากเลยนะฮะเงาๆนะฮะ สวยมีเสน่ห์มากนะครับ ยางนะครับ เปลี่ยนมาไม่นานเลยนะครับ ปี 2019 ครับ ดูเลยครับ ดอกเต็มแน่นเอียดเลยนะฮะ ยางใหม่ ผิวพรรณดี สีใหม่จัดได้ว่าอยู่ในระดับ 99% เลยนะฮะ สภาพสีนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ สวยงามครับ ไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกติมีเสน่ห์มากๆเลยครับ รถเดิมๆบางๆนะครับ สุดยอดเลยครับ คันนี้เกินคุ้มเลยนะฮะ ไปชมกันต่อเลยนะครับ มาชมภายในกันเลยครับผม จัดได้ว่าสวยสดงดงามระดับนางฟ้าเลยนะครับ ชมได้เลยนะครับ พวงมาลัยนี่สวยแบบสวยมากๆเลยนะฮะ รถยนต์คันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง 220,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ สุดยอดมากๆครับ วิ่งน้อยมากนะครับสำหรับรถยนต์อายุขนาดนี้นะฮะ ชมความสวยได้เลยครับ ลายไม้นะครับ เบาะหนังครับผม แทบจะไม่มีที่ติเลยนะฮะ ลายไม้งดงามมากเลยนะครับ รถดูแลมาเป็นอย่างดีเลยครับผม แผงคอนโซลไม่มีแตกหักฮะ ลายไม้สมบูรณ์ นะฮะ สวยมากเลยครับผมนะฮะ พวงมาลัยใหม่มากนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ อัตโนมัติครับผม สุดยอดเลยนะครับ รถยนต์สภาพแบบนี้ในอายุขนาดนี้นี่ เรียกได้ว่านางฟ้าเรียกพี่เลยนะฮะ รับรองครับ สุดยอดมากครับ ไปชมกันต่อเลยครับ สวยมากๆเลยนะครับ รถคันนี้ สภาพนางฟ้าครับ เยี่ยมยอดทีเดียวครับ ชมแบบชัดๆเลยนะฮะ รายงานตรงชัดเจนนะครับผม เบาะเรียบร้อยสวยงามครับ เบาะหลังเนี่ย ใหม่มากเลยฮะ ใหม่มากๆเลยนะฮะ สภาพดีมากครับ สวยงามมากครับ ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมนะฮะ แผงประตูทุกบานสวยกริบกริบ โอ้โห แผงคอนโซลเนี่ยสวยมาก เยี่ยมยอดเลยนะฮะ สวยงามจริงๆเลยครับ รถรักษาดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ รถบ้านฝากขายครับผม เยี่ยมยอดมากครับ ภายในนี่แทบจะไร้ที่ตินะฮะ สุดยอดฮะ ระดับเกรด AA บวกเลยนะฮะ งามมากครับ ไปชมห้องท้ายกับห้องเครื่องต่อเลยครับ Sunny Neo นี่เปิดท้ายตรงนี้นะฮะ เลื่อนแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงดีดดีเลยฮะ ปกติครับ รับประกันสภาพเช่นเดิมนะครับ ไม่มีชนล้าน%ครับ มีชนยินดีรับคืนนะครับ ท้ายสวยงามเดิมๆครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ ทุกขอบทุกสัน ทุกซอกทุกมุมนะฮะ เดิมสนิทครับผม ฝาทงฝาท้าย ไม่มีชนเลยครับคันนี้สุดยอดนะฮะ ตัวถังบางเดิมสนิท ห้องท้ายกว้างขวางสะอาดสะอ้านเลยนะฮะ ดูดีมากเลยครับ เปิดยากนิดนึง สวยงามมากครับผมนะฮะยังอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือครบทุกอย่างครับ รถเรียบร้อยดีมากครับ ชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ชมห้องเครื่องกันเลยครับ สวยงามมากนะครับ ห้องเครื่อง สวยงามเดิมๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ คานหน้าเดิม ตะเข็บเดิมทั้งคันฮะ สติกเกอร์อยู่ครบเลยครับผมนะฮะ เพจ นะฮะ ครบทุกจุดครับ เดิมๆทุกขอบทุกสันนะฮะ ทุกซอกทุกมุมเลยครับผม ฝากระโปรง เดิมนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้ ใสมากฮะ เครื่องยนต์นะครับ 1,600 ซีซีครับผมนะฮะ Sunny Neo ตัวนี้นะครับ ขับดีมากๆเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ใช้ไปเลยครับ วิ่ง 200 นี่ใช้ไปได้ยาวๆเลยนะฮะ เยี่ยมยอดมากครับ เครื่องเดินดีปกตินะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ บอกได้เลยครับ สมบูรณ์ 100% นะครับ เกียร์ไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เข้าจับง่ายนะครับ เข้าไม่ต้องรอนะครับ เครื่องร้อนเครื่องเย็น ใช้งานได้ปกติเลยครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระโชกโฮกฮากนะครับ สมบูรณ์ครับผม อัตราเร่งดีนะครับ สวยงามมากครับรถคันนี้ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ รถบ้านฝากขายของเรานะฮะ รถพี่ชายผมเองนะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยนะครับ รับรองครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ รถคันนี้ราคาเบาๆครับ แค่แถวแถวแสนเองฮะ ได้รถแบบนี้ไปใช้นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ สีสันใหม่ช่วงล่างทำมาไม่นานสมบูรณ์ไม่มีอะไรต้องทำแล้วฮะ สรุปนะฮะ โอเคฮะ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โทรมาคุยกันเลยครับผมนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม